ขุดลงสองเมตรนะครับสองเมตรเกือบสามเมตรนะครับน้ำออกแล้ว นะครับ อ่าโซนด้านนี้น่าจะเป็นน้ำก่อย น้ำก่อยน้ำเค็มพวกนี้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดียามสายๆ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาชมเจ้าฮิตาชินะครับร้อยยี่สิบ นะครับ ยังอยู่กับทีมงานส.ไพบูลย์อีกเหมือนเดิมครับ แถวๆนี้ก็ราคาดีครับแต่ว่าวิ่งอาจจะไกลนิดนึงนะครับก็ไปกลับประมาณสิบกว่า นะครับสิบกว่าก็ไปกลับขาหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนาะ เพราะว่าไหนจะไฟดงไฟแดงอีกไหนจะรถติดนะครับเพราะว่าเข้าในเมืองมหาสารคาม นะครับ คันนู้นไม่มีคนขับนะ เออ เพราะว่าคนขับยังไม่มานะครับ เนี่ยขุดลงแค่นี้น้ำออกครับทุกคนดู เพราะว่ามัน พื้นที่พื้นที่มันค่อนข้างที่จะสูงนะมันเป็นพื้นที่อ่าเป็นโคก เป็นโคกพื้นที่โคก บ้านเขาเขาเขาก็เอื้อนว่าโคกโคกปลาโคกดงประมาณนี้ นะครับ พอขุดปุ๊บมันก็เจอน้ำเลยเนี่ย น้ำมันใสดีนะน้ำสวย สวยมาก นะครับ เจ้าของที่บอกว่าให้เอามุมที่ว่าเราจะจบสระ ให้ขุดลงอีกนะครับให้มันเป็น เป็นบ่อลึกๆลงไปอีกนะครับจะทำเป็นสองระดับนะครับเดี๋ยวเราจะ ดึงลงให้มันลึกๆให้เจ้าของที่ครับ เรามาเอาดินเขาเราก็ต้องทำให้ดีเนาะ เออ ทีมงานส.ไพบูลย์นี่สุดยอดเลยแล้วนะครับ นะ มุมสระก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ เห็นหลักที่ปักไว้ไหม อ่ะ หกล้อเริ่มเข้ามาครับ ประมาณสี่สิบนาทีนะ ก็ประมาณนี้เลย ค่อนข้างไกลครับ เพิ่งไปได้คนละเที่ยวนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปกับน้องฟิล์มครับ น้องฟิล์มกำลังเข้ามา เห็นไหม น้องฟิล์มกำลังเข้ามา น้องฟิล์มกำลังเข้ามาเดี๋ยวเราไปกับน้องฟิล์มครับ ทรายขาวก็จะประมาณนี้แหละขุดลงนิดๆหน่อยๆก็เจอน้ำนะครับแต่ว่า ตัวนี้มันพื้นที่มันเป็น พื้นที่อ่าชุ่มน้ำนะครับ มันเป็นมันเป็นมานานแล้ว นะครับเราขุดลง เนี่ยเล็กๆน้อยๆขุดลงประมาณเมตรสองเมตรหนึ่งก็เจอน้ำแล้ว นะครับ เรียบร้อยครับน้องฟิล์มครับ <laughs> ติดทรายครับ โอ้มันไปไม่ได้หรอกฟิล์มเอ้ย เอา กระดึบกระดึบไป <laughs> ไม่ออกวะ อ่ะ ขึ้นได้ครับ อู้สุดว่ะ <laughs> สายจวด ฟิล์มสายจวด เดี๋ยวเราจะไปกับน้องฟิล์มครับคลิปนี้ จะไปกับคันนี้เลย เดี๋ยวไปสอบถามน้องฟิล์มดูก่อน มา มีใครนั่งด้วยไหมเนี่ย ไม่มีเดี๋ยวไปด้วยเที่ยวนี้ <laughs> อ่ะ โอ้ รถสะอาดครับ เออเย็นมาก เด็กกะ
จะออกได้ไหม โชว์ความแรงเลย
ได้ ได้ฝั่งนั้นมันไปไม่ได้นะ เพิ่งถมใหม่เนาะเกียร์ทำทางเกียร์ทำถนนเมื่อกี้นี่ โอ้ไปกลับเที่ยวแล้วสามสิบนาที
เหยียบด้วยนี่ถ้าถ้าไม่เหยียบก็ชั่วโมงกว่า เหยียบแข่งกันมาเจอเมื่อกี้นี่
เหรอ ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ ซื้อดินบ่ไม่กล้าขนาดนั้น
วิ่งด้วยกันเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ใช้
คลิปนี้พา มานั่งรถหล่อครับ
รถลอยนู่น
ไหน
นาเลดเลยรองู
นาเลดด้วย <laughs> โอ้ฝุ่นเยอะมากครับ อันนี้จะเป็นทราย เป่ากองทุกวัน
เป่าทุกวันนะ
ไม่เป่าก็ไม่ได้นะ
ต้องมีเดี๋ยว คนขับรถน้ำไปซ่อมแมคโครอีกคันหนึ่งอยู่
อ๋อคนขับก็แมคโครก็ไม่มีหรือว่าไม่ได้มา
ตาตาซอครับ
โอ้ตาสอครับ
แกไปซ่อมแมคโครตัวเดินหลุดตัวอีกคันนึงอยู่ดินไทม์อ่ะ
โอ้
ตัวเดินแตกเลยเปลี่ยนเลย เข้ามา
ตาสอไป ซ่อมแมคโครอีกคันหนึ่งครับ แท็กหลุดนะครับตัวเดินหลุด เนี่ยรถหล่อน้องฟีบอกว่ารถหล่อนะคันนี้ หล่อจริงอ่ะ หน้าเลน
ขโมยครอบล้อมาใส่ เมื่อวานเพิ่งมาแต่งทางนี่ตอนแรกวิ่งมาไม่ได้เลย เห็นรอยแมคโครขุดกลางเอาวันนี้วิ่งเข้ามา เสียงกันชนขูดกับพื้นชวดชวดชวด
โอ้ยธรรมดาแล้วเป็นดินดินทรายขาวเนาะวิ่งไม่กี่รอบมันก็
โฟกขึ้นมาเลย
เออ มันก็ขึ้นมาอีกเดิม จะแต่งขนาดไหนก็ไม่นั่นหรอก
มีรถไถเลย
เออ รถไถเราอยู่หน้างานไม่ใช่
ใช่ครับ นี่นี่รถไถครับกันชนไถ
เราก็เป็นทั้งรถ หกล้อดั้มแล้วก็เป็นรถทั้งรถเกรดเลย เราก็เกรดไปด้วยเพราะว่ากันชนหน้าเราต่ำ
ถ้าใส่ตัวย้ำหมดมาต่ำกว่านี้อีก
ใช่ไหม
ใช่
ไอตัวที่ว่า ถ่ายลงเฟซยังไม่ได้ใส่
ยังว่าจะเอาไปใส่เอารถไปโอนก่อน
โอ้
อันนี้เพิ่งซื้อมา
อันนี้หมดงวดยัง
หมดเลยซื้อต่อเข้ามา
อ๋อซื้อต่อมาซื้อเงินสดใช่ไหม
ใช่ครับ ซื้อมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนเลยคันนี้
ใช่
เอ้าปกติขับคันไหน
เออขับแมคโคร
โอ้
ปกติขับแมคโครเสาร์อาทิตย์ไปโรงเรียน
นี่ ปกติขับแมคโครไม่ได้เจอสาวดิ <laughs>
นี่ปิดเทอมแล้วก็เลยตาก็เลยหารถมาให้ขับ
อืม อันนี้มีแต่รถร่วมใช่ไหมหรือว่าเป็นรถของอ่าตาสอหมดเลย
มีรถคันสีน้ำเงินกับเล็กก้าเขียว รถรวมสองคัน
อ๋อที่เหลือรถตาสอหมดเลย
แมนครับ
อ๋อ
วิ่งอยู่บ่อทรายนั่นก็รถตา
รถตามหมดเลย
ที่ที่เอากับซานี่สองร้อยสี่คันห้าคัน
อ๋อ
รถร่วมเราจะซื้อกับร้อยสี่สิบ
โอ้ตาสอนี่รถเยอะนะ
มี
โอ้ระวังแหนบเลย
ตามีรถสิบสองคัน
แหนบหัก
ทำท่อใหม่ท่อไม่ดัง
เอ้าเห็นอ่าพ่อซื้อมาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ดัง
ไอ พี่ท็อปซื้อมาให้แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้ว
เนี่ยเหรอ
ใช่
เอ้า
อันเก่ามันก็เป็นท้าเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นท้า ท้ารุ่นแรกมันมันเก่าแล้ว
อ๋อ
รถคันนี้มันเก้าปีแล้ว ตั้งแต่เจ้าของคนเก่าเขาออกมา
ดูไฟเลี้ยวครับ พริบเร็ว เนี่ยถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวนี่จะไปไอ้โคกสีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
มันมีรถนั่นอยู่ดิ เอาร้อยสิบห้าคันหนึ่งของตาไปไปเปลี่ยนหัวเด็กก้าอยู่เข้าถ่ายก็ได้
อยู่ที่อู่ช่างสีนะ
อูช่างสี ครับเอาเข้าไปเอารถเข้าไปแล้ว ไม่รู้เขาลื้อหรือยัง
อ๋อ โอ้
คันนี้
เจ้าพ่อถนน <laughs>
กับคันหนึ่งก็เปลี่ยนหัวอยู่ที่ว่าเอากันชนมาใส่
อ๋อ
หัว
แสดง
เอพีอาร์
เนี่ยรถเราวิ่งไกลๆเราก็ต้องใช้รถเยอะเนอะ
ครับ
ประมาณสิบกว่าคันพอดีเลย มันจะตกวันละสามสิบสี่สิบเที่ยวพอดี
ใช่
ก็โอเคนะ
มาแล้ว
นี่เหรอคันนี้เหรอ
ใช่ นี่รถร่วมกัน
อันนี้รถร่วมใช่ไหม
ครับ เมื่อก่อนแกก็ขับรถให้ส.ไพบูลย์เลย อันนี้แกก็เลยซื้อออกรถมาขับเอง
อ๋อ นี่แหละออกรถขับเองก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้
หางานเก่งก็รอดอยู่หา
ใช่หาหาคนวิ่งด้วยนะ
ครับไม่มีทีมงาน
หาได้ตลอดมันก็ได้อยู่
ทีมงานงานตลอด แต่ถ้าออกมาปุ๊บไม่ไม่วิ่งอยู่คนเดียวหางานตามหมู่บ้านนี้ไม่รอดเลยไม่พอค้างวัน
ไม่พอทั้งวันหรอก อันนี้พี่ก็คิดจะซื้ออยู่นะ
คือออกมาแล้วก็ ต้องหาทีมงานใหญ่ๆอยู่กับเขาแล้ว มันจะมีงาน
เออมันต้องหาทีมงานเดี๋ยวโอ้มะม่วงมะม่วง มะม่วงป่า
ไปเอาด้วยมะม่วงป่า แต่สักพักเจ้าของเขาเดินมามันจะไม่ใช่มะม่วงป่าเลย
<laughs> มะม่วงเขาเด็
มะม่วงเขา
<laughs>
ไม่รู้มันไม่ดังหรือว่ามันอยู่ในหัวรถเลยเลยไม่ดัง
ข้างนอกมันดังนะ พี่ขี่รถตามตูดเมื่อกี้เนี่ย
เอาตาม ตามผมมา
ใช่ อยู่ข้างหลัง ไปเลยว่างว่าง แถวสารคามนี่กระบะกระบะรถไม่ค่อยสึกล้อเนาะเพราะว่ามันมีแต่ดินทรายไง
ใช่
แต่แถวบ้านพี่นี่ ลูกรังอะ วางลงแต่ละทีเนี่ยโอ้กระบะเนี่ย หมด
เขาวิ่งแต่ทรายโคก
บุบหมด
ขนาดคันนี้เก้าปีพื้นกระบะยังไม่มีบุบเลย
ใช่ไหม
ซื้อต่อมา
เออ
สภาพ
แต่ถ้าซื้อรถแถวบ้านพี่นะแถวจังหวัดบึงกาฬเนี่ย กระบะเละ
เขาวิ่งหินกันนะ
<coughs> ใช่บ่อมันจะเป็นบ่อหินหินลูกรังหมดเลย
ครับ
ส่วนใหญ่หินลูกรังดินเหนียวพวกเนี้ย
วางแรง
แต่งานงานมันดีก็คือ เราเราขายตามหมู่บ้านเนี่ยเราขายได้ตลอดคือเราไปวิ่งแค่ สมมติว่าเราเราจะวิ่งอ่ะแค่ไม่เกิน อ่าสองสามอาทิตย์เนี่ยแต่ว่างานมันยื้อยื้อออกไปประมาณหนึ่งเดือนเลยนะ แถวบ้านพี่อะเพราะว่าดินมันสวยไง แต่วิ่งไม่ไกล ไปกลับก็ประมาณห้าห้าโลไกลสุดเลยเนี่ย
นี่ต้องอาศัยวิ่งโคกก่อน
งานแปลงเลยอ่ะไปกลับห้าโลเลยถ้าถ้าถึงสิบโลนี่ไม่เอาแล้วเพราะว่าราคาไม่ได้
ครับ
ราคาอยู่นี่ อันเนี้ยราคาเท่าไหร่หกร้อยไหม
ใช่ใช่ไม่รู้
อ่าถ้าหกร้อยเนี่ยมันพอวิ่งนะ แต่แถวบ้านพี่ถ้าวิ่งไปกลับประมาณสิบกิโลนี่ไม่ถึงหกร้อยเที่ยวละสี่ร้อย
สี่ร้อย
ดันด้วย ดันด้วยเที่ยวละหกไอ้สี่ร้อยเลย รถรถหกล้อมันก็เหลือน้อย พอเหลือน้อยมันก็ไม่มีคนอยากจะวิ่ง ทีนี้รถเยอะแถวบ้านพี่แมคโครเยอะ
ล้อเหรอ
อำเภอพี่แมคโครมีแปดสิบคันน่ะคิดดู
โอ้
อำเภอนะทั้งอำเภอเลยแปดสิบคัน ของพี่ชายพี่ก็ สองคัน
ครับ
เออของน้อง อ่าของน้องอีก ใกล้ๆกันน่ะ
ครับ
อีกสามคัน
เออ
รถดั้มเหมือนกันวิ่งดินเหมือนกัน แต่ของพี่ชายพี่จะเป็นในนี่เออเขาจะวิ่งไอ้นี่เขาจะทำงานหนอง ลอกหนองแล้วก็ทอยหนองพวกเนี้ย จะเป็นงานปักบ่อมากกว่าไม่ค่อยได้วิ่ง อันนี้พี่ก็มาอยู่กับแฟน
ครับ นี่เขาเน้นวิ่งดินกัน
<laughs> ว่าจะซื้อมาวิ่งแถวนี่แหละ แต่ยัง กำลังงงอยู่ว่าจะวิ่งกับทีมงานไหนเนี่ย
ถ้ามามาวิ่งตอนบนก็มีงานตลอดเลยหน้าฝนไม่ได้หยุดกับเขาดิ
ใช่ไหม
วิ่งดินทรายเหมือนเดิมเอารถไถไปยืนบ่อเลยฝนตกเกต รูปหน้าออกวิ่งเหมือนเดิม
เออก็อย่างว่าเนี่ยแถวนี้มันดินทรายมันก็ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ครับ
แต่แถวบ้านพี่เนี่ยหน้าฝนคือต้องหยุดเลย วิ่งไม่ได้
ยายแกจะเอาแมคโครไปยืน ถ้ามันวันไหนฝนไม่ตกไปบ่อดินเหนียวถ้าฝนตกปุ๊บมันมีแมคโครประจำอยู่นี่แล้วก็วิ่งมาเอาเลย
เออ
ย้ายมาเลยไม่ต้องย้ายแมคโครยาก แกจะแกไม่เอาแมคโครไปบ้านสักทีนะ
เออ
แกจอดกระจายไปแถวนี้เลย
เคยไปวิ่งกับพ่อไหมเคยไปวิ่งกับเสี่ยท๊อปไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยเลย
สมัยพ่อวิ่งดิน ผมก็ยังขับรถไม่เป็นเลย
ใช่ไหม เพราะพี่ขับรถดั้มมาสามปีแล้ว พี่ก็มาหยุดขับปีหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ถ่ายคลิปอย่างเดียว
ได้
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่เทครับทุกคนครับ อ่าคลิปเดียวจะยาวนะครับ เราต้องต่อไปอีกคลิปหน้านะครับ ต้องเป็น อี พี ที่สามเนาะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะ นั่งกับพี่ฟีล์มนะครับลูกชายเสี่ยท๊อป หนึ่งเที่ยวนะครับ ก็จะประมาณสอง อี พี นะครับ